รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มีผู้ชายมาหาผู้ชายหล่อมาก
มึงนั่งตรงนี้กัน
ได้ได้
นั่งนี่นะนั่งนี่นั่งนี่
ได้ นั่งนี่นั่งนี่
โหแหม ผู้ชายผู้หญิงนี่ที่หนึ่งเลยนะ
มันก็ต้องมีนิดหน่อยป่ะแก
แหม
เออมึงแล้วต่อไปโรงเรียนอะไรวะ
เรียนนาฏศิลป์คุณสุชาดา
เราอยากเรียนจัดอะ
เฮ้ยพวกมึงเบาๆหน่อยดิ
แหมก็ต้องมีหน่อย
มึงเบาๆหน่อยไอ้เหี้ยคนเขาจะคุยกันปะล่ะ
เฮ้ยมึงอันนี้ไม่ใช่โพสต์ของเรียนหรอปะวะ
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อสามปีที่แล้วอะโรงเรียนหนึ่งอะย่านจังหวัดอยุธยาด้วยเว้ยมันมีข่าวลือฆาตกรรมเด็กนาฏศิลป์มต้นว่ะ
เออ บ้าไปที่บ้าเลย
แล้วแบบตอนนี้ก็ยังจับฆาตกรไม่ได้แล้วก็แบบว่าโรงเรียนเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้มึง
กูว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆไม่เชื่อกูปะ
ไร้สาระไม่มีอะไรหรอก
กูก็ว่างั้นแหละ
แหมเขาอยากไปเจอกับตัวนะพูดจริงๆระวัง
เออมึงระวังเถอะ
ไม่ไม่มีทางหรอกไร้สาระเรื่องพวกเนี้ย
เถอะพูดอย่างเงี้ย
มึงระวังเถอะ แฟนเก่ามึงเขามีใหม่แล้วมึงเขานอกใจกูมาตั้งแต่วันแรกแล้ว
มึงไม่ต้องตรงอย่างวะ
กูก็ไม่ได้ยุ่งมึงปล่อยปล่อยเขาไปเถอะ
เออดีแล้วแหละผู้ชายอย่างเงี้ยไปคบเลย
เออเฮ้ยมึงคนนี้เขานั่งอยู่คนเดียวอะสงสารว่ะมึงเรียกมานั่งดิ
เธอเธอ มานั่งด้วยเราปะ เธอมานั่งกับเราไหม ไม่เป็นไร มึง กูไปชวนคนนั้นมาไม่นั่งกับกู
จริงเหรอ
เออ
สาวปะวะ
ไอ้หญิง สอนโดด
ไม่หรอกมึงเขาก็คงแบบไม่ได้อยู่กับเพื่อนมานานอ่ะ
มึงก็คิดดีเกิน มองโลกในแง่ดีว่ะ
มึงก็อย่าไปว่าเขาเยอะ
บ้าหรือเปล่า
ก็ภาษาไม่ดี
ไอ้พวกเองกลับบ้านไปก่อนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจะไปหาเด็กที่ห้องดนตรีอ่ะ
แหม
แหม
ไปด้วย
เป็นไปปะไปดิไปดิ
โอ้ย
ไปเราไป
ว่าเพื่อนอย่างนั้นล่ะ
กลับยังอ่ะถ้ากลับก็ได้ไปเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อน
เออ
เออนะเข้าไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนเออบ๊ายบาย
เอ้ยไปหาผู้ชาย
แล้วก็ทักแชทมาบอกด้วยนะว่าถึงบ้านแล้วอะไรเงี้ย
โอเคไม่ถึงหรอกบ้านอ่ะ
แต่มันเลิกเรียนแล้วนะใช่ค่ะนะมันไวแล้วแต่ก็น่าจะมาแล้ว แล้วคุณคุยอะเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีนะ
ไม่ค่อยมาเรียนใช่ไหม
กูสั่งกับมึงอีก
ทำไมอะ
เหมือนกูเป็นดารา กูเป็นดาราแล้ว พี่ต๊อกโต
คนอื่นได้ยิน
เหี้ย
ที่ไหนอะกูไปอยู่นะ
มันมาแล้วจริงด้วยเพราะว่าห้องเปิด
เขินเหรอ
เฮ้ย
นั่งแต่เมื่อไหร่อะ
มาสักพักแล้ว
อะไรจะเขินทำไม
ปานถ่ายรูปให้เราหน่อยดิ
รำคาญว่ะ
ถ่ายแค่นี้ไม่ได้หรอ
เออก็ได้ หนึ่งสองสาม เฮ้ย
ไหนปันขอดูรูปหน่อยดิ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ตาฝาดไปแล้วเอ็งอย่าทำให้ข้ากลัวดิ
ว่าตาฝาดอะไร
ข้ายังกลัวอยู่
เฮ้ยถ้าไม่มีอะไรกันแล้วอ่ะกลับบ้านกันเถอะกูรู้สึกใจไม่ดีเลยว่ะ
เออกลับบ้านเถอะ
ไปดีกว่า
ทำไมวะมึงก็เมื่อวานเข้าไปถ่ายรูปให้ไอ้มิ้งกับแฟนมันใช่ป่ะ แล้วก็ เห็นเงาอะไรก็ไม่รู้อ่ะข้าน่าจะตาฝาดด้วยแหละ แล้วพอเดินกลับกันออกจากห้องอ่ะ ก็ได้ยินเสียงพานร่วงเลยแล้วพวกข้าก็วิ่งเลยแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านก็แค่นั้นแหละ
ไม่จริงหรอก เอ็งคิดตามหลักวิทยาศาสตร์
มึงนักวิทยาศาสตร์เลยเหรอ
คิดตามหลักวิทยาศาสตร์
เออเออเออ
ห้องนั้นมันมีกระจกบานใหญ่ แสงมันสะท้อนเข้ามาในห้อง แล้วก็หักเหกันของแสง เกิดเป็นเงา พอเงาปุ๊บเราก็เอาละภาพหลอดขึ้นมา คิดว่าเป็นผีแต่มันไม่ใช่
อ๋อ
มันคือเงา และเสียงพาล่วงนะ
วิชาการสุดๆเลยอ่ะ
นี่
หูแว่วกูหูแว่ว
เออเอ็งหูแวว
คิดไปเองวะ
คิดตามหลักวิทยาศาสตร์
คิดไปเอง
แต่มึงก็ไปมึงไปส่งงานทั้งสองคน
มึงว่าปะ
ใช่
นะ
เออกูก็
แต่ไงพวกมึง
มึงไม่โคตร
ว่างั้นแหละ
ไม่ไปอ่ะ
เท่ว่ะเท่จัดอ่ะ
เท่จริงๆ
งั้นพวกมึงไม่ไปใช่ป่ะพวกกูจะได้ไปส่งงาน
ไม่กูไม่ไปกูรอตรงนี้
เออไม่ไปอ่ะกูอยู่นี่
เออไปไปงั้นเราไปส่งงานดีกว่า
กูไม่ได้กลัวนะกูจะรออยู่ตรงนี้
ไม่เคยกลัวเลยกูอยู่ตรงนี้แหละก็ไปเลย
กูไม่ได้กลัวกูจะรออยู่ตรงนี้
เออก็กูอยู่ตรงนี้แหละก็ไปเลย
เชี่ยเปิดดิ
เออ แอม กูมีเรื่องอะไรจะถามแอมกูมีอะไรจะถาม
อะไรวะพูดจะน่ากลัวใช่
มึงคิดว่าเรื่องที่ปานมันเล่าอะเรื่องจริงปะ
กูว่ามันเป็นเรื่องของวิชาการ
มึงแปลว่ามึงไม่เชื่อใช่ไหมที่ปานมันเล่าอะ
ไอ้เหี้ยกูก็เชื่ออยู่นะ
แปลว่ามึงเชื่อใช่ไหม
เออดิ
แล้วมึงเรามาพิสูจน์กันไหม
มึงพูดในนี้เลยเหรอวะ
เออกูจะพูดอย่างนี้แหละเพราะกูอยากรู้
งั้นก็เอาดิ
เอาดิพรุ่งนี้มาเดี๋ยว
สองคนเองเหรอวะ
เดี๋ยวชวนพวกอีปันปันมาด้วย
เออเอาดิ
พรุ่งนี้นะ
เออได้ได้
เอาใหม่เอาใหม่เออกลัวจริงแล้วกลัวจริงแล้ว
มึงมึงจำเรื่องเมื่อวานที่มึงเล่าได้ปะวะ
จำได้ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อวานอ่ะกูคุยกับแอมว่าจะมาลองสืบเรื่องเนี้ยพวกมึงจะเอาด้วยปะ
ก็เอาดิกูก็อยากรู้เหมือนกัน
เอาดิไป
ไปดิ
เอองั้นไป รองเท้ากูหลุด
ปัน ปัน เฮ้ย เชี่ยมึงปันเป็นไรไม่รู้
ปันเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นไร
เป็นไรวะ
ปัน เฮียเป็นไรวะ มึง เฮ้ยปัน ไปไหน
ไปไหนเนี่ย
เชี่ยปันเป็นไรวะ
กูต้องวิ่งเข้าไปหามันด้วยใช่ไหม ปัน เชี่ยเป็นไรอ่ะปัน เฮ้ยตื่น ปันเฮ้ยปัน มึง มึง
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดไผได้ต้องการจะมีชายใดไผได้ต้องการหมายปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาคำแลงมาเงาหอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอย จงเอ็นดูนะเด้ออายเด้อจงปราณีน้องนะจักหน่อยฮักน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปที่
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมาแกล้มร่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาทั้งเล่นลมเย็นๆได้ทักทานเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ตรงหน้าล้อเลียบตามข้ามน้ำข้ามน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากพวงนั่นละโตกามันเป็นโตมานกัดพวกเขาในนามันเป็นโตมานกัดพวกเขาในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหามาซอยกันปาบมากินหอยอับดีแล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแซ่บอีหลีหอยจีกแลเว้า
เฮียพีคเนี่ยพีค